ชาวสุราษฎร์ธานีนะครับก็มีการขอให้การบินไทยนั้นนะครับไปทบทวนนะครับหยุดบินเกรงที่จะกระทบเศรษฐกิจทั้งภาค เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับนายวิทย์วุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการทำหนังสือถึงประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยสมายแอร์เวย์จำกัดขอความอนุเคราะห์ให้คงเปิดเส้นทางการบินระหว่างสุวรรณภูมิสุราษฎร์ธานี หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับจากประชาชนผู้โดยสารสายการบินไทยสมายว่าจะหยุดบินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ทางด้านของนายวิทย์วุฒิก็กล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับหากว่าสายการบินไทยสมายจะหยุดให้การบินในเส้นทางสุวรรณภูมิสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นสายการบินยอดนิยมนะครับหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นคลี่คลายประชาชนนักท่องเที่ยวก็เดินทางมาใช้บริการสนามบินเส้นทางดังกล่าวเพิ่มมากขึ้น ในห้วง หก เดือนแรกของปีนี้นะครับตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนผู้โดยสารนะครับใช้บริการท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจำนวนกว่า หกแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสอง คน ซึ่งในสถานการณ์ท่องเที่ยวกลับมาดีขึ้นมากหากเส้นทางนี้นะครับมีการหยุดการบินไปนะครับประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติเนี่ยอาจจะได้รับความเดือดร้อนจากเที่ยวบินไม่เพียงพอจึงขอความอนุเคราะห์นะครับบริษัทนั้นคงเปิดเส้นทางการบินดังกล่าวต่อไป ส่วนทางด้านของนักธุรกิจกันบ้างนะครับและก็ผู้ประกอบการในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็กล่าวว่าสายการบินไทยและต่อเนื่องสายการบินไทยสมายเปิดให้บริการคู่สุราษฎร์ธานีมามากกว่า สี่สิบ ปี จึงเห็นว่าเป็นโอกาสที่น่าเสียดายนะครับถ้าหากว่าจะหยุดบินเพราะยังมีโอกาสที่เติบโตได้อีกมาก ซึ่งชาวสุราษฎร์ธานีเองนะครับก็เคยมีการคัดค้านการหยุดบินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาแล้วจนปัจจุบันนั้นมีอัตราผู้โดยสารกว่าร้อยละเจ็ดสิบ อีกทั้งยังเป็นสายการบินหลักที่นักธุรกิจนักท่องเที่ยวเนี่ยเชื่อมั่นนะครับในมาตรฐานของการให้บริการหากยกเลิกจะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจและภาคการท่องเที่ยวรวมไปถึงเศรษฐกิจในภาคใต้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ขณะที่ทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะทำงานเศรษฐกิจนะครับก็มีการร่วมหารือข้อเสนอแนะแล้วก็แนวทางการแก้ไขด้านการบินเพื่อที่จะยกระดับกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยนะครับในช่วงไฮซีซั่นที่กำลังจะมาถึงร่วมกับบริษัทมหาชนจำกัดท่าอากาศยานไทยนะครับ เอ โอ ที สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย รวมทั้งผู้ประกอบการสายการบินของไทยรวม แปด สายการบินนะครับโดยระบุว่ารัฐบาลเพื่อไทยมีความร้อนใจว่าไตรมาสที่สี่เป็นช่วงพีคของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นหากทำงานได้ก่อนก็จะได้เปรียบให้ภาคเอกชนนั้นมีความพร้อมในการที่จะรองรับการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น สำหรับปัญหาที่ผู้ประกอบการสะท้อนมายังนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยอาทิ หนึ่ง การเพิ่มจำนวนเที่ยวบินให้ทันกับฤดูการท่องเที่ยวอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ปัญหาการเพิ่มศักยภาพเครื่องบินให้ทันกับการปรับเที่ยวบินที่จะเพิ่มขึ้น สาม การเพิ่มโอกาสผลักดันนักท่องเที่ยวในตลาดขนาดใหญ่ เช่น จีน อินเดียให้มากขึ้น สี่ การเพิ่มจำนวนเครื่องบินให้มีความเหมาะสมกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาล นายเศรษฐาก็กล่าวต่อนะครับบอกว่าข้อเสนอของสายการบินต่างๆ ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ดีในการร่วมกันส่งเสริม สร้างรายได้เข้าประเทศ และเป็นเรื่องที่ดีนะครับ หากสายการบินให้การต้อนรับแล้วก็ตอบรับนโยบายฟรีวีซ่าในบางประเทศที่มีศักยภาพ เช่นประเทศจีนเป็นหลัก ซึ่งก็คาดว่าทุกสายการบินนั้น มีความต้องการขยายจำนวนเที่ยวบินรองรับนักท่องเที่ยว ตอบรับนโยบายอย่างแน่นอน ทั้งเที่ยวบินภายในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้รัฐบาลก็มีแผนที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวไทยในประเทศนะครับ ตั้งแต่ปีหน้าเพื่อที่จะให้เที่ยวบินนั้นมีความพร้อม ซึ่งในแต่ละสายการบินก็จะมีสัญญาณที่ดีว่าหากรัฐบาลสามารถเพิ่มความต้องการของนักท่องเที่ยวได้ สายการบินก็จะมีการแข่งขัน แล้วก็มีการโปรโมทการท่องเที่ยวร่วมกัน ซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าถึงตั๋วโดยสารในราคาที่เหมาะสมได้